พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ พี่น้อง ตลอดเวลานะคะ เราต่อสู้กับวิญญาณชั่วในโลกนี้ มารซาตานทั้งหลายที่พยายามทำให้เรา สูญเสียหรือเสียสันติสุขเสียอะไรบางอย่างไปนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอนะคะและพระเจ้าให้สิทธิอำนาจให้กำลังให้ทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในการที่เราจะต่อสู้กับศัตรูของเรานะคะ พระเจ้าทรงเตรียมสำรับไว้ให้กับเรา พระเจ้าเตรียมโต๊ะอาหารไว้ให้กับเราต่อหน้าต่อตาคู่อริของเรานะคะหมายความว่าพระเจ้าได้เตรียมอาหารก็คือพระวจนะของพระเจ้านะคะต่อหน้าต่อตาคู่อริของเราเพื่อ การที่ให้เราได้รับประทานต่อหน้าต่อตาคู่อริคือการที่เรา เยาะเย้ยมันนะสามารถที่จะมองหน้าศัตรูแล้วบอกว่าเราไม่กลัวเพราะเรามีพระวจนะของพระเจ้าเรามีพระวจนะของพระเจ้าคืออาหารแห่งชีวิตคือความจริงและความสว่างที่สามารถจะต่อสู้กับมันได้พระเจ้าทรงเจิมศีรษะของเราด้วยน้ำมันนะคะพระเจ้าทรงเจิมเราไว้ด้วยสิทธิอำนาจนะสิทธิอำนาจในโลกนี้เราเป็นปุโรหิตนะสิทธิอำนาจในสิ่งที่เราจะพูดออกมานะคะ พี่น้องมีหลายครั้งที่ข้าพเจ้าต้องตัดสินใจในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะตัดสินใจแล้วก็ใช้เวลาถามพระเจ้าพระเจ้าลูกควรจะตัดสินใจยังไงดีสิ่งนี้ก็ดีสิ่งนี้ก็ดีดูว่าทุกสิ่งเนี่ยมันก็จะเป็นทางออกที่ดีจนตัดสินใจไม่ได้ก็นั่งวนเวียนอยู่เป็นชั่วโมงก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าพระเจ้าลูกควรจะตัดสินใจเลือกอันไหนขอพระเจ้าทรงนำลูกด้วย พี่น้องรู้ไหมว่าพระเจ้าบอกว่าอะไรนะพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราไม่ว่าเราตัดสินใจสิ่งไหนพระเจ้ารับรองนะเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธินั้นกับเราในการครอบครองนะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะมีหลายความคิดนะหมายถึงความคิดที่ดีแนวทางหรือการตัดสินใจที่ดีนะคะแล้วเราถามพระเจ้าแต่เราไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะแต่ ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราดีดีที่สุดหรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราสามารถตัดสินใจที่จะทำได้เลยนะเพราะว่าพระเจ้าจะรับรองในความคิดในการตัดสินใจของเราเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจนั้นกับเรานะคะพระเจ้าให้สิทธิอำนาจอำนาจนั้นกับเราเหมือนที่พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงตั้งเราไว้เป็นปุโรหิตนะคะเพราะฉะนั้นปุโรหิตก็มีสิทธิอำนาจนะคะแล้วก็มีการครอบครองเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เราพูดหรือเราสั่งหรือเราตัดสินไปในทางนั้นมันก็จะเป็นสิ่งนั้นนะคะเหมือนกับปุโรหิตเช่นเดียวกัน พระเจ้าก็ตั้งเราไว้เป็นปุโรหิตนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับปุโรหิตเวลาที่คนนำเครื่องถวายมานะคะปุโรหิตสามารถบอกว่าวัวตัวนี้มีตำหนิหรือไม่มีตำหนิถึงแม้ว่าวัวตัวนั้นที่ประชาชนเอามาเพื่อถวายพระเจ้า มันไม่มีตำหนิเลยแต่ถ้าปุโรหิตบอกว่าอ่ะวัวตัวเนี้ยมีตำหนิ วัวตัวนั้นก็จะถูกถือว่ามีตำหนิเพราะว่าพระเจ้าฟังเสียงของปุโรหิตนะเพราะนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าได้บอกข้าพเจ้าว่า เจ้าตัดสินใจได้เลยเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจนั้นกับเราแล้วพระเจ้าจะรับรองในการตัดสินใจของเรานะพี่น้องนี่คือสิ่งที่มันยอดเยี่ยมมากเมื่อเรามีชีวิตที่ติดสนิทแล้วก็ฟังเสียงของพระเจ้าแต่บางสิ่งพระเจ้าก็นำเรานะคะพระเจ้าบางก็นำเราแต่บางครั้ง พระเจ้าก็ให้เราตัดสินใจเองแล้วพระเจ้ารับรองนี่ก็คือเราก็ต้อง อยู่ในการฟังเสียงของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะคะ อีกสิ่งหนึ่งการจัดเตรียมโต๊ะอาหารไว้ต่อหน้าต่อตาศัตรูของเราก็คือการทำมหาสนิทกับพระเจ้านะคะเราสามารถทำมหาสนิทได้ทุกๆวันนะคะการรับมหาสนิทเรารับพระกายแล้วก็โลหิตของพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรานะนั่นคือ ชัยชนะที่พระองค์ทรงเยาะเย้ยศัตรูของเรานะคะเพราะเรามีเนื้อกายเดียวกับพระเยซูเรามีพระโลหิตเดียวกับพระเยซูมารซาตานไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะแล้วสิ่งนี้ทุกครั้งที่เราทำนะคะมารซาตานก็มองเห็นว่าคนนี้กำลังร่วมโต๊ะอาหารกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือชัยชนะที่พระเจ้าให้กับเราจากพระวจนะของพระองค์แล้วจากมหาสนิทที่เราทำร่วมกับพระองค์นะเพราะฉะนั้นนี่คือการที่พระองค์ทรงเตรียมสำรับอาหารสำหรับเราต่อหน้าต่อตาศัตรูของเราเพื่อที่จะเยาะเย้ย ศัตรูของเราและเพื่อให้ศัตรูเห็นชัยชนะของเราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ